กราบเรียนครูที่เคารพนะครับ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นม.5/18 นะครับ จะมานำเสนอละครสั้นเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขานะครับ ตอนดวงใจอัคนีครับ
ค่ะ ตอนนี้นักแสดงทุกคนก็พร้อมกันแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
จี๊ด ผมมีอะไรจะบอก คือว่าผม รักคุณจี๊ด ผมอยากแต่งงานกับคุณ
ไป เรื่องของเรามันคงเป็นไปไม่ได้หรอก
เมื่อไรเธอเข้าใจ เมื่อไรที่รักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจให้คำว่ารักเดินทางเมื่อเจอกันเมื่อไรเธอเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม
คอยดูจี๊ด ผมจะทำให้พ่อของคุณยอมรับผมให้ได้
อ้าว คุณจี๊ด คุณเป็นไรหรือเปล่าคะ
อ้าว ไฟขาอยู่นี่นี่เองเหรอคะ
ตอนนั้นมิ้วก็ได้รู้แล้วว่าคุณพฤกษ์ไม่ได้เป็นเกย์ แต่มิ้วไม่รู้ว่าคุณพฤกษ์แอบชอบ
ว่าตกหลุมรักก็แล้วไม่รู้ว่าจะออกยังไง ก็ลองเข้าไปทั้งที่ไม่รู้ตัว มันโดนมัดเอาไว้มันต้านทานไม่อยู่ กว่าจะรู้ก็ตกหลุมรักคือเราไม่เข้าคงต้องบอกเธอไป ให้หายสงสัยใครดู ความลับข้างใน ว่าจะรักกันไหมหรือทิ้งกันไป ไม่ว่ายังไง อย่างน้อยให้รู้ว่ารักเธอ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ ไม่เป็นไรแล้ว ทำไมหัวใจฉันเต้นแรงจัง
ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ ห้ามใจอย่างเงี้ยคนออกไปอย่าวุ่นวายใจมันเพลอละลายละลายละลายละลอยไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยเถอะนะ
มิวครับ ผมรักคุณนะ
ค่ะ ฉันก็รักคุณเหมือนกัน
ใจจีด
พ่อ
ใครทำอะไรลูกสาวข้า
เปล่าครับ ผมไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ย เอ็งทำอะไรลูกชายข้าวะ
อยู่ทะเลาะกันได้หรือยัง
จี๊ดโดนพ่อบังคับให้แต่งงานกับไกรภพ โดยไม่รู้ว่าไกรภพเป็นคนไม่ดี
จี๊ดแกต้องแต่งงานกับคุณไกรภพเพื่อนของพี่ชายของแก
ไม่ค่ะ ยังไงจี๊ดก็ไม่ยอมแต่งเด็ดขาด จี๊ดรักไฟพ่อได้ยินไหมว่าจี๊ดรักไฟ
เฮ้ยศิลากูว่าเราไปหาเงินเข้ากระเป๋ากันดีกว่าว่ะ
เออ ไปดิวะ กูกำลังเซ็งอยู่พอดีเลยว่ะ เฮ้ย ไอ้ไก่ กูขอยืมเงินมึงสักล้านได้ไหมวะ
เฮ้ย อะไรวะ เป็นถึงลูกเจ้าของฟาร์ม ไม่มีเงินจ่าย กูไม่มี ไม่ให้ว่ะ
ในขณะนั้นเจ้าหนี้กับลูกน้องเดินเข้ามาทวงเงินศิลา
ศิลาไหนเงินที่แพ้พนันกูวะ เฮ้ย พวกเอ็งสั่งสอนมันหน่อยดิ
เฮ้ย นั่นมันศิลาพี่ชายจี๊ดนี่หว่า ช่วยกันพาศิลากลับไปส่งบ้านดีกว่า ไป พวกเรา
ศิลา พี่ไปโดนอะไรมา
โดนนักเลงบ่อนรุมมาละสิ ดีนะ ที่พวกเราผ่านไปเห็น จึงช่วยไว้ทัน
ไฟข้าขอบใจเองมากที่ช่วยลูกชายข้าเอาไว้
ไม่เป็นไรครับ
ไฟเองรักลูกสาวข้ามากใช่ไหม
ครับ ผมรักจี๊ด
เอาละ ข้าจะให้เองแต่งงานกับลูกสาวข้า เองต้องสัญญาข้าก่อนว่า เองต้องดูแลลูกสาวข้าให้ดี เหมือนกับที่ข้าเคยดูแลมา
ครับ ผมสัญญาพ่อ ผมจะดูแลจี๊ดให้ดีที่สุด
แต่เราก็ หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยาก หายไป จากฉัน ก็ย้อนขึ้นมาที่เก่า เหมือนฉันได้เจอส่วนที่หาย เธอมาเติมเต็มให้ใจดวงนี้ไม่ว่างเปล่า โอ้ เธอคือดวงใจของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตาตลอดไป จากนี้สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างดี ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ
จี๊ด ผมรักคุณครับ คุณคือดวงใจอัคนีของผม นับจากนี้และตลอดไป
ฉันก็รักคุณเช่นกันค่ะ
เข้ามานะ ครับละครสั้นของเราก็ได้จบลงแล้วนะครับก็
เดี๋ยวเข้า ค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นม.5/18 ก็ขอขอบคุณอาจารย์อภิชัยปานจิตสกุล อาจารย์ลักษมีมณีโชติอาจารย์โชคชัยรัตนเกษร อาจารย์มยุรีเพชรมาลัย ที่คอยให้คำปรึกษา และขอขอบคุณเพื่อนๆนักเรียนชั้นม.5/18 ที่คอยให้ความร่วมมือในการแสดงละครครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ